มาดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า บ้านเราในวันนี้กันบ้างนะคะ วันนี้ตัวเลขเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานค่ะ วันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย และยินดีนะคะที่วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตค่ะ โดยศูนย์โควิดโคราชสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา รายงานยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้นะคะ พบว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายค่ะ แยกเป็นติดเชื้อนอกจังหวัดเพียงแค่ สิบเอ็ด ราย แต่ว่าติดเชื้อในจังหวัดยังคงสูงอยู่นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ รายค่ะ โดยในวันนี้เพิ่มที่อำเภอปากช่อง สี่สิบห้า ราย สูงเนินก็ สี่สิบห้า รายเช่นเดียวกัน ส่วนอำเภอเมืองวันนี้เพิ่ม สามสิบ รายค่ะ ประทาย สิบเจ็ด ราย โนนสูง แปด ราย สีคิ้ว เจ็ด ราย ชุมพวง หก ราย คอนบุรี ห้วยแถลง บัวใหญ่ ปักธงชัย อำเภอละ สอง รายค่ะ ส่วนทางด้านเสริงสาง โนนไทย ขามสแกแสง ศรีดา และพิมาย อำเภอละ หนึ่ง รายค่ะ
ส่วนผู้ติดเชื้อนอกจังหวัดนะฮะที่ได้รับรายงานนะครับว่ามี สิบเจ็ด รายในวันนี้นะครับ หากสรุปความเสี่ยงแล้วก็ประวัติสัมผัสก็พบว่าเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงชลบุรี สาม ราย เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงลำปาง สอง ราย เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงสระบุรี สอง ราย เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงปทุมธานี หนึ่ง ราย ปราจีนบุรี หนึ่ง ราย สมุทรสาคร หนึ่ง ราย และเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงอยุธยา หนึ่ง รายครับ
ค่ะ